สบายดีทุกคน คลิปนี้สิพาทุกคนไปเที่ยวเมือง Liverpool ครั้งแรกที่เคยไป ข้อยก็บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มีงานทอดกฐินอิหยังสักอย่างเนี่ยพี่น้อง เป็นงานอยู่วัดไทย ก็เลยคนลาวนำกันแหละ เขาเจ้าส่งข่าวมาเนาะ ก็เลยว่านัดเจอกัน ไปนัดเจอกันอยู่พุ้นแหละพี่น้อง ได้ยินว่าเป็นคนลาว มีคนลาวประมาณเท่าใด 20 30 ปลายคนนี่แหละพี่น้อง ข้อยก็บ่ฮู้เนาะว่าต้องไปเบิ่งตัวจริงว่ามีจักคนกันแท้
เส้นทางที่เฮาสิไปใช้ระยะเวลาในการขับรถประมาณ 3 ชั่วโมงพี่น้อง นั่งรถไปเนาะ ส่วนหลายข้อยก็เคยไปฮอดแต่เมืองแมนเชสเตอร์เนาะ แต่บ่เคยไปฮอด Liverpool จักเทื่อ เมืองแมนเชสเตอร์กับเมือง Liverpool มันใกล้กัน เพราะฉะนั้นก็คือบ่เคยไปเนาะ แต่มีคนลาวเขาเจ้าโทรนัดกันซี้ เลยว่าโอเค ถือโอกาสไปเนาะ อยากไปเห็นคนลาวนำกันนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเฮามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างถิ่นเนาะ โอกาสสิหาเจอคนลาวนำกันนี่ยาก เพราะฉะนั้นก็คือมีแต่เทศกาลงานนี่แหละพี่น้อง จึงว่าพากันนัดกันไปนี่พี่น้อง เพราะว่ามีท่านทูตมาแหน่ แล้วก็ท่านทูตเก่าแหน่ เขาเจ้าสิจัดงานบาสีแหน่ เพราะฉะนั้นก็คือไปพี่น้อง บอกสามีว่าข้อยอยากไปเนาะ สามีก็ตามใจ โอเค ไปก็ไป ข้อยสิพาเจ้าไปว่าซั่น โชคดีแหน่ก็คือผัวตามใจพี่น้อง
ฮอดโฮงแฮมแล้วทุกคน นี่แหละแม่นโฮงแฮม โฮงแฮมที่ว่าเฮาจองปะไว้ พอมาฮอด ก็โอเคเด้โฮงแฮมพี่น้อง อันนี้เป็นพวกมินิบาร์พวกนี้ ห้องน้ำ เป็นห้องน้ำ ผ้าเช็ดโต โซนนี้ก็จะเป็นพวกกาแฟ พวกชา พวก ก็จะมีให้เนาะ อันนี้เป็นตู้เซฟ จะมีลิ้นชักใส่เครื่อง อันนี้แหละแม่นบ่อนไว้เครื่อง บ่อนห้อยเครื่องพี่น้อง นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ ห้องนอน โทรทัศน์ โทรทัศน์อยู่ทางข้างพี่น้อง ประมาณนี้ ห้องเขาเจ้าพี่น้อง ก็โอเคอยู่ได้ล่ะ เออ ค่ะพี่น้อง เขาจะมีตู้เย็นให้นำ ส่วนหลายไปพักก็บ่ค่อยมีตู้เย็นให้พี่น้อง แต่ว่านี่ว่ามีตู้เย็นให้นำ พอห้องที่เฮาพักทุกคน ก็จะบ่เห็นวิวปานใด เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่ตึกสูงสุดพี่น้อง นี่ ก็จะเห็นนี่ ประตูอยู่นี่พี่น้อง สองชั้นมันก็สิไขเนาะ แต่ว่าบ่ได้ไขดอกพี่น้อง พุ้น บ่ค่อยเห็น เห็นแต่ตึกอันนั้นนี่ ก็โอเคอยู่ นี่พี่น้อง บรรยากาศก็โอเคอยู่
สำหรับโฮงแฮมที่เฮาพักมีชื่อว่าอาลอตบ่ฮู้ว่าออกเสียงถูกบ่พี่น้องในราคา 157 พาวด์ตกเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 7,000 บาทเนาะถ้าเป็นเงินกีบก็ประมาณ3,900,000 กีบประมาณนี้ราคาห้องต่อ1คืนเตียงเขาก็นุ่มๆก็พี่น้องโฮงแฮมนี่บ่ได้ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนเป็นต้นเช่นว่าเธคบาร์ผับเนาะย่างไปประมาณ5นาทีก็ฮอดทุกคนบ่ได้
ทดสอบว่าเตียงเขานุ่มบ่พี่น้อง ตกพี่น้อง ห้าก็ มาฮอดแล้วก็ไปเช็คอินอยู่โรงแรม หลังจากเช็คอินอยู่โรงแรมแล้วก็สิพาเพิ่นไปตัดผมพี่น้อง
หลังจากเช็คอินจากโรงแรมแล้วก็พาสามีมาเลาะตัดผมเขาเจ้าก็ตัดไวอยู่พี่น้องเพราะว่าช่างอยู่นี่ 3-4 คนพู้นเนาะใช้เวลาตัดไปฮอด15นาทีส่ำก็แล้วเพราะสามีของเราผมสั้นอยู่แล้วเนาะ
ตกพี่น้อง
We go in there.
Where we go? Huh?
<laughs> No, no, no.
No, no ขับ No way you go alone. No, I don't let you go. <laughs> I don't let you go. No way. You don't thinking because I don't let you go. บ่ฮู้ขี่ No ไม่มี แต่ได้เพิ่นสิไปบาร์นมนมมัน บ่หยอกก็ซื้อเลยพี่น้อง กะไปผู้เดียวดอก ไปเนี่ยของมันหัวเพิ่นไป ทางนั้นพี่น้อง มีชิงช้าสวรรค์ขึ้นกับลอนดอนเลยพี่น้อง อันนี้เราเป็นหูปปั้นม้า แล้วจะมาถ่ายหูปนำพี่น้อง คือว่าคนหลายถ้าเขาสิถ่า เขาคิวถ่ายหูปก็ได้ อยู่บ้านเขาพี่น้อง คันสิข้ามทางต้องกดปุ่มก่อน
Schatz, da vorne müssen wir hin.
แล้วก็ถ่าไฟเขียว ถ้ายังสามารถข้ามได้
Yeah, this is the dock.
The dog.
But it goes round the back.
Go around the back.
This is just the start of it.
The start of it. I think that like look like canal, but not canal.
No, because that bridge wasn't there. That bridge didn't used to be there.
What? Sure.
So they used to go.
Okay, can you take picture for me, please? ไม่พี่น้องบรรยากาศ <laughs> เอ้า Can you take picture, please? Thank you. You can show around.
บรรยากาศฟ้าฝนลงพี่น้องถึงสิฟ้าฝนลงก็บ่เป็นอุปสรรคสำหรับเราสองคนนะเพราะว่าสามีเลาอยากพาเรามา ถึงสิเป็นอุปสรรคก็อย่าพี่น้องหน้าที่ต้องมาก็คือมาเนาะเพราะว่าอยู่นี่น่ะฝนตกตลอดฝนรินตลอดเนาะถ้าเราสิท่าให้ฝนเซาฝนหยุดหั้นน่ะมันหาเวลาหาโอกาสได้ยากบางเทื่อเบิดมื้อมันก็ตกอยู่เบิดมื้อก็พี่น้อง
ส่วนผัวสิไปนั่งกระเซ้าพี่น้อง บ่ฮู้สิคนหลายคืออยู่ลอนดอนบ่เนาะเพราะว่าอยู่ลอนดอนพอก็ไปต้องได้ต่อคิวบักยาวๆซะ อันนี้แหละเป็นน้ำที่มาจากทะเลพี่น้อง เป็นเรือนี่เป็นเรือขนส่ง เรือขนส่งพวกผักพวกหยังเด้ จอดอยู่พุ่นแล้วก็เลย จากทะเล สิพากันไปขี่กระเซ้านี่พี่น้อง <laughs> บรรยากาศบ่เหมาะสำหรับการขี่กระเช้าเลยพี่น้องเพราะว่าหยัง ฝนมันตกเนาะแล้วก็หมอกมันลงสิแล้วมันบ่เห็นวิว แต่ว่าลองไปเบิ่งตัวจริงก่อนพี่น้อง ว่าสิขึ้นได้บ่ ถ้าคนหลายบ่ถ้าคนหลายคิวหลายสิข้อยก็บ่ขึ้น แต่ว่าคนก็สิบ่หลายคือลอนดอนติ คือลอนดอนอายคนหลายหลายพี่น้อง ลองไปเบิ่งตัวจริง บ่มีคิวหลายไปได้โอเคส่ำนี้นะ พี่น้อง ขึ้นมาฮอดพี่ละ ทุกคน Hello Mr. Niaron.
Hello.
Hello. You look like you're pirate. You know when we go in London, there's many people they put in, but it's just two of us.
Yeah.
You look like you're pirate, huh?
Private, not pirate.
Private.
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 Private, not pirate. Pirates out sea. <laughs> Hi.
วิวทางเทิงทุกคน แต่ว่าอันมันฝนตกเนาะเพราะฉะนั้นขอถ่ายจากทางในมันก็สิมีอันน้ำเกาะ กระตางก็ยังเกิดพี่น้องน้ำเกาะยังเกิด วินโดว์ภาษาลาวเขาเอิ้นปองเอียบเออ นั่นแหละพี่น้อง ว่าภาษาลาวก็สิบ่ถูกละ วิว อันนี้ได้ถ่ายให้ทุกคนมองลงลุม Yeah, you like it, honey?
Yes.
ฝากนี่พี่น้องเป็นตัวเมืองที่เขาไปแล้วฝากนี่เป็นทะเลพี่น้อง อ่ะ กลับมาเมืองในฝากนี่แล้วเป็นทะเลพี่น้อง เนี่ย ฟังทะเล <laughs> So how many times now this?
Three?
Three times พี่น้องค่ะอันข้าวผ้าเขาขี่หมุนไปหมุนมาในครั้งที่สามแล้วพี่น้องแต่บ่หัวใครขี่จักครั้งนี่แต่ว่านับอยู่นี่เป็นครั้งที่สามละ <laughs> อัน honey, when we go London just one time, like.
Yeah, but it's a big wheel.
Yeah, but this you see that a three time now พี่น้อง เบิ่งหัน ครั้งที่สามแล้วพี่น้อง โอ้ย เสียแต่อย่างเดียวพี่น้อง บรรยากาศบ่เห็นตัวเมืองหลายเพราะว่าหมอกมันลงฝนมันตกพี่น้อง ถ้าว่าอากาศแจ้งๆเนาะโอ้ยคือสิงามคักพี่น้อง เห็นบ่วิวเท่านั้นพี่น้อง สรุปพี่น้องก็คือประมาณสี่รอบนี่แหละสี่รอบหรือห้ารอบผัวเขาว่านับบ่ทัน <laughs> พากันนั่งล้มโซกันโซไปโซมาจะไม่จักเทื่อพี่น้องประมาณสี่ห้าเทื่อนี่แหละที่บอก คนละ13 พาวฮันนี่ดีอะซอฟแล้วก็พากันมาเลาะอันนี้พี่น้อง
You know, this is arena.
Shop Arena Arena what arena mean?
Like where they hold concerts and stuff.
Where the whole concert stop จะแปลว่าอีหยังเพิ่นภาษาอังกฤษก็บ่จักบรรยากาศ โอเค
You know, like where you go and see Justin Bieber and
อ๋อคอนเสิร์ตยางมาหอเดียวพี่น้องอันเห็นเขาเจ้ามาอันเนี้ยแคมทะเล เขาเจ้ามาแคสอีหยังไดพี่น้องพ่วงกระแตพี่น้อง <laughs> จนเขาเมียงเบิดเขาจะเอากระแจมาห้อยพี่น้องพุ่นเลี้ยนลาบซาบอยู่เลยพุ่นขนาดฝนตกนะพี่น้องคนยางแค่โซดมันก็ได้แต่เฮาบ่ได้ถ่ายอันตัวคนยางพี่น้องบ่อยากให้ติดคนหลายอ๋อ honey, this a big boat, honey. You see over there?
Yeah.
What they use for is used for transportation for food or
No, it's a tour boat.
Tour boat. Oh, okay.
They go up and down the river.
Oh yeah, tour boat.
That's a cruise boat over there in the distance.
Oh yeah, that's a big boat.
What you go on cruises with, you know, on holidays?
Oh yeah.
Not that one, honey. This one.
Oh yeah, I saw. อุ้ยพาพี่น้องหนาวหนาวบรรยากาศก็บ่เป็นใจดีหรอ
สำหรับคลิปที่ว่าตัวเมือง Liverpool ก็ส่ำนี้ทุกคนเพราะว่าตอนแลงเฮาสิมีไปนัดรับประทานอาหารร่วมกันกับคนลาวนำกันแหละพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วข้อยจะอัดลงว่าไปกินอยู่ไสร้านอาหารใดแน่เนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าขอบใจหลายๆทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้มาจนจบไปก่อนจ้าบ๊ายบาย.